COVID-19 ผลกระทบที่มีต่อวิถีชีวิตของคนเมือง ปลายปี สองพันสิบเก้า ครับ ก็มีการค้นพบไวรัส COVID-19 แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็แพร่กระจายไปทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อชีวิต ทรัพย์สิน เศรษฐกิจ และอื่นๆของมนุษย์เป็นอย่างมาก มีการคาดการณ์ว่าระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง จนถึง COVID-19 ระหว่างนั้น ไม่มีวิกฤตใดในโลกที่ส่งผลกระทบกับเราอย่างยิ่งใหญ่เท่ากับ COVID-19 อีกเลย นี่คือวิกฤตใหญ่ของโลกครับ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ ระหว่างช่วงที่โควิดกำลังระบาดหนักๆ ก็ไปทำงานอะไรบางอย่างที่จะต้องศึกษาผลกระทบแล้วก็วางแผนในการที่จะรับมือแล้วก็ปรับปรุงวิถีชีวิตของประชาชนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งประชากรเมืองนะครับ กับสถานการณ์ที่โควิดได้ส่งผลกระทบกับเรา ก็มาเล่าสู่กันฟังครับว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ ในระหว่างช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยชีวิตของคนเราเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง แน่นอนอันที่หนึ่งเราอาจจะพูดว่าการเปลี่ยนไปทำงานที่บ้านหรือการ work from home แต่ว่านัยยะของมันเนี่ยลึกกว่านั้นครับ นัยยะของมันก็คือเป็นการยอมรับระบบของการติดต่อสื่อสารโดยไม่ต้องเจอหน้ากันอย่างเป็นทางการ ก็คือมีกลไกในเชิงของกฎหมายรองรับด้วย สามารถทำธุรกรรมที่มีผลบังคับทางทางกฎหมายผ่านระบบออนไลน์ได้แล้วอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่การทำงานครับ มันคือการติดต่อสื่อสาร มันคือการประชุม มันคือการทำธุรกรรมต่างๆ ที่ไหลจากการเจอหน้ากัน การไปพบหน้าแบบ face to face มาสู่การทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบออนไลน์ ต่อมาครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนกระจายตัวมากขึ้น เราอาจจะพูดว่าคนจากชนบทอพยพเข้าสู่เมืองลดลง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยที่มีลักษณะเป็นเมืองขนาดใหญ่ตามศูนย์กลางภูมิภาคและมหานครของเราเนี่ยดึงเอาคนจากต่างจังหวัดเนี่ยเข้ามา แต่ว่าผลของโควิดนะครับทำให้คนกระจายกลับไปสู่ต่างจังหวัดมากขึ้น แต่ถามว่ากลับไปจริงไหม คำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาบอกเลยว่าเมืองขนาดกลางและเมืองขนาดเล็กเนี่ยโตขึ้นแล้วจะไม่กลับมาที่เมืองใหญ่อีก เพราะว่าเขาสามารถทำธุรกรรมผ่านระบบออนไลน์ได้ทั้งหมด ทำงานผ่านระบบออนไลน์ได้ทั้งหมด เป็นการยอมรับแล้วว่าทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยเมืองขนาดกลางขนาดเล็กของเราเนี่ยยังมีโอกาสในการทำงาน โอกาสในการเข้าถึงบริการสาธารณะสำคัญอย่างเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนและอื่นๆเนี่ยด้อยกว่าเมืองใหญ่เป็นอย่างมาก จนเกิดปรากฏการณ์ที่ว่า การที่ล็อกดาวน์แล้วคนต่างจังหวัดกลับภูมิลำเนาของเขาเนี่ยกลับแค่รอวันกลับเข้ากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะครับหลังโควิดมาแล้วเนี่ยรถติดกว่าเดิมกิจกรรมต่างๆในกรุงเทพมีความหนาแน่นแออัดแล้วก็มีคนมาร่วมกิจกรรมมากขึ้นกว่าก่อนมีโควิดซะอีกนะครับเพราะฉะนั้น ปรากฏการณ์ของบ้านเราแตกต่างจากที่อื่นคือเมืองขนาดกลางขนาดเล็กไม่สามารถตรึงประชาชนที่ย้ายกลับไปในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยอยู่ที่นั่นได้ยังไหลกลับเข้ามากรุงเทพอีกเหมือนเดิม ต่อมาครับระบบเศรษฐกิจชะงักงันแน่นอนครับ ธุรกรรมการติดต่อค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยมันชะงักหมดนะครับในช่วงนั้น ทำอะไรกันไม่ได้สักอย่างนะครับแล้วก็เป็นการคาดการณ์ว่าแล้วในอนาคตเนี่ยมันต้องเป็นยังไงบ้าง ฉายภาพอนาคตเนี่ยมีการคาดการณ์ในเวลานั้นนะครับบอกว่าต่อไปเนี่ย บริการสาธารณะเนี่ยต้องทั่วถึงถึงมากขึ้นนะครับเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยยอมรับแล้วว่าไม่สามารถที่จะ อยู่ได้ด้วยส่วนตัวเพียงคนเดียวในระบบปิดแต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องมีจริงๆเนี่ยก็คือแค่กล่องที่เราเข้าไปอยู่อาศัยจะเข้าไปนั่งทำงานใช้ชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งพักผ่อนคือนอนนะครับ แล้วสิ่งที่อยู่ข้างนอกของเราเนี่ยที่ไม่ต้องอยู่ในบ้านเนี่ยมันควรจะเป็นพื้นที่สาธารณะเพื่อประหยัดครับแล้วก็สามารถที่จะดูแลความสะอาดสามารถที่จะแบ่งปันพื้นที่เพื่อให้ต้นทุนมันลดลงได้โควิดทำให้เราเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะดูแลแล้วก็จัดการพื้นที่ที่เกินกว่าความจำเป็นในชีวิตของเราได้อีกต่อไปแล้วมันจะต้องเป็นบริการสาธารณะต่างๆที่ทั่วถึงมากขึ้นนะครับ ต่อมาครับ พบว่าต้องการที่อยู่อาศัย แล้วก็ พื้นที่สาธารณะมีความจำเป็นขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับมากนักสำหรับกลุ่มคนด้อยโอกาสทั้งหลายแต่โควิดเนี่ยทำให้เห็นว่าถ้าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี เขาจะ ติดเชื้อหรือได้รับผลกระทบจากโรคระบาดเป็นอย่างมากแล้วถามว่า ปล่อยเขาได้ไหมก็ในเมื่อคุณไม่สามารถต่อสู้ทางระบบเศรษฐกิจได้เมื่อเกิดวิกฤตคุณก็ต้องได้รับผลกระทบมากที่สุดแต่ไม่ใช่ครับเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือคนเหล่านี้นี่แหละคือคนจักรที่ขับเคลื่อนเมือง สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดณเวลานั้นในช่วงโควิดระบาดก็คือเขากลัวว่าบริการสาธารณะต่างๆจะหยุดให้บริการ ในกรุงเทพก็มีครับที่ไม่มีคนไปเก็บขยะแล้วก็ขยะเนี่ยล้นอยู่ในซอยนั้นเต็มไปหมดเพราะว่า พนักงานเนี่ยติดเชื้อโควิดครับพนักงานที่ไปกับรถขยะเนี่ยติดเชื้อโควิดไปครึ่งหนึ่งที่เหลือก็ต้อง กักตัวนะครับในยุคนั้นนะต้องกักตัวก็ไม่มีใครขับรถขยะครับถึงขั้นว่า ตัวของเทศบาลเนี่ยบอกว่า เหลือคนขับอยู่ คนขับขับไปได้มีรถมีน้ำมันแต่ว่าคนในชุมชนน่ะต้องเอาขยะขึ้นรถเองเพราะคนไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นว่า สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าเราจะละเลยกลุ่มคนที่จะ ทำงานต่างๆเพื่อขับเคลื่อนเมืองไม่ได้และที่สำคัญที่สุดครับเขาต้องมีที่อยู่อาศัยที่ดีครับ เขาจึงจะปลอดภัยปลอดเชื้อและสามารถที่จะ ขับเคลื่อนเมืองต่อไปได้ต่อมาครับ พื้นที่ทางธรรมชาติแล้วก็ องค์ประกอบต่างๆทางธรรมชาติเนี่ยจะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีเราจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนโหยหาสวนสาธารณะเพราะว่ามันหนึ่งมันคือพื้นที่โล่งกว้างนะครับแล้วมนุษย์เราล็อกดาวน์เนี่ยถูกขังอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ค้นพบแล้วว่า ฉันไม่สามารถติดอยู่ในบ้านแล้วมีชีวิตอย่างมีความสุขได้ฉันจะเป็นโรคซึมเศร้าโรคเหงาหงอยเอานะเพราะฉะนั้น กลายเป็นว่าพื้นที่ทางธรรมชาติที่แทรกเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยมีคุณค่าขึ้นมาจากวิกฤตคราวนี้นะครับต่อมาครับ พื้นที่ของเมืองเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันเองนะครับเป็นกลุ่มของพื้นที่เมืองขึ้นมา เราจะพบว่าแต่ละเมืองต่างๆเนี่ยบางทีมันไม่สามารถจบในตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ยมันพึ่งพากันแบบเราไม่เห็นนะครับเช่นเราเอาสินค้ามาจากเมืองนี้เราส่งสินค้าให้เมืองนี้เราใช้บริการต่างๆของเมืองนี้เข้ามาสู่ที่เมืองเราแต่ตอนนี้มันชัดเจนขึ้นเมื่อล็อกดาวน์ปุ๊บรู้เลยครับเอ้าของที่ฉันเคยใช้อยู่เอ่อตัวของบริการต่างๆที่ฉันเคยใช้อยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองของฉันนี่ไปอยู่ที่เมืองอื่นๆเป็นต้นทางของเขาเพราะฉะนั้น ถ้าต้นทางมีปัญหาปลายทางก็มีปัญหาแล้วครับเพราะมีของจะใช้ก็เห็นภาพตัวนี้ครับว่าเราตระหนักถึงการรวมกลุ่มกันมากขึ้นนะครับต่อมาครับ ข้อมูลเมืองเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆเพราะมันจะบอกได้ว่าตรงไหนที่มีปัญหาและตรงไหนที่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ถ้าเราไม่มีข้อมูลตรงนี้เราไม่สามารถชี้ตำแหน่งของคนติดเชื้อการรวมกลุ่มของคนที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นการจัดการพื้นที่เพื่อจะรองรับเนาะแคมป์ต่างๆที่จะเป็นบ้านพักของกลุ่มที่จะต้องกักตัวจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงพอไม่พอยังไงตรงนี้คือข้อมูลทั้งนั้นแล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเมื่อยามวิกฤตเนี่ยมันไม่มีครับ แล้วเราก็เกิดเกิดปัญหาตรงนั้นว่าเราจะจัดการคนเหล่านี้อย่างไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดค้างไว้ตะกี้นี้ก็คือว่าเราต้องการที่อยู่อาศัยแล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับกลุ่มณวันนั้นเราพูดถึง frontliner นะครับคือคนที่ต้องไปต่อสู้เป็นนักรบโควิดนะครับที่เราใช้คำณเวลานั้น เพราะว่าอย่างคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยคงจะไปแบบต่อสู้รักษาคนป่วยแล้วก็หาวิธีในการที่จะรับมือกับโควิดแบบที่เป็นประเด็นทางการแพทย์เนี่ยเราคงทำไม่ได้นะครับ เราก็พูดถึงว่าไอ้ frontliner ณเวลานั้นคือบุคลากรทางการแพทย์แต่ในความเป็นจริงนะครับยังมี frontliner อื่นๆอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับรถสาธารณะ พนักงานบริการทั้งหมด พนักงานไปรษณีย์ พนักงานขนส่งสินค้าที่เราบอกว่าฉันล็อกดาวน์แล้วฉัน Delivery ของได้แล้วใครมาส่งให้คุณนะครับ แล้วก็พนักงานทำความสะอาดทั้งทำความสะอาดพื้นที่ ในพื้นที่ปิดและพนักงานทำความสะอาดพื้นที่เมือง เพราะคนเหล่านี้นะครับใน ในศัพท์เทคนิคมันเรียกว่าเขาทำงานประเภท Service Job และ Dirty Job ถามว่าทำไมคนเหล่านี้จึงมีความสำคัญต่อเมืองเมื่อมีโควิดเมื่อเกิดวิกฤตเพราะเป็นคนที่ข้อที่หนึ่งเขาไปรับมือกับปัญหาและทำให้ระบบของเมืองเคลื่อนที่อยู่ได้ยังมีคนต้องเดินทางครับพนักงานขนส่งสาธารณะ ยังมีความจำเป็นอยู่คุณยังสั่งของออนไลน์มาเพราะฉะนั้นคนขายต้องอยู่ได้คนส่งต้องอยู่ได้ พนักงานส่งสินค้าทั้งพนักงานไปรษณีย์แล้วก็พนักงาน Delivery เขายังต้องทำงานตามปกติ พนักงานทำความสะอาดทั้งทำความสะอาดเมืองขุดท่อลอกท่อนะครับทำความสะอาดถนนแล้วก็พนักงานทำความสะอาดแม่บ้านภายในตัวอาคารเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่และคนเหล่านี้ครับหนึ่งขับเคลื่อนเมืองสองคือ คุณบอกว่า ทำงานออนไลน์ล็อกดาวน์ work from home คนเหล่านี้ครับอาชีพของเขา work from home ไม่ได้และอาชีพของเขามีความจำเป็นต่อการขับเคลื่อนเมือง ดังนั้นสิ่งที่เป็นก็คือเขาต้องขับเคลื่อนเมืองต่อไปได้เราจึงพูดถึงว่า โควิดเนี่ยในมุมหนึ่งคือทำให้เราเห็นมนุษย์ต่างๆที่ เขา เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับเราอย่างมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตคืออะไรอันที่หนึ่งครับแน่นอนไอ้พื้นที่สาธารณะที่คนไปรวมกลุ่มกันทั้งหลายเนี่ยจะต้องสะอาดมากขึ้นขนส่งมวลชนต้องปลอดเชื้อมากขึ้นครับมันนำมาซึ่งอะไรครับมันนำมาซึ่งวิธีการจ่ายเงินในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบของการลดการสัมผัสนะครับ การลดจำนวนผู้โดยสารลดความแออัดนะครับในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ มาตรการทำงานที่บ้านสลับเวลาทำงานการเพิ่มความถี่หรือเพิ่มขนาดของรถสาธารณะการเพิ่มพื้นที่เปลี่ยนถ่ายสัญจรและมีการเว้นระยะห่างกับพื้นที่ป้ายรถเมล์พื้นที่สถานีและอื่นๆที่จะต้องมีขนาดกว้างขึ้นตามมา โควิดเนี่ยส่วนหนึ่งคือทำให้เรารู้ว่าพื้นที่มีความจำเป็นมากๆเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เรายืนเบียดกันได้นะครับแต่พอบอกว่า social distancing เนี่ยแล้วต้องรับคนจำนวนเท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมนิดหน่อย พื้นที่แบบเดิมมันรับไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนกระบวนการการออกแบบพื้นที่สาธารณะและบริการสาธารณะทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาครับ ถนนและทางเท้าเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตมนุษย์แล้วล่ะ เมื่อก่อนนี้ก่อนมีโควิดเราบอกว่าถนนกับทางเท้าเนี่ยมันคือการสัญจรจะเป็นถนนสำหรับการสัญจรสำหรับรถยนต์หรือว่าทางเท้าสำหรับการที่มนุษย์เดินนะครับเท่านั้น เป็นหลักละอย่างอื่นอย่ามายุ่งแต่ว่าพอโควิดปุ๊บไม่ใช่แล้วครับ เรากลับพบว่าเส้นทางคมนาคมเนี่ยมันเป็นทั้งเส้นทางคมนาคมตามปกติเป็นพื้นที่ ค้าขายในยามวิกฤตเป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์เป็นพื้นที่สาธารณะ ที่เป็น social distancing ได้เนื่องจากมีพื้นที่กว้างและเป็นพื้นที่ที่ มีองค์ประกอบที่เอื้ออำนวยต่อการใช้ชีวิตของประชาชนในยามวิกฤตอย่างเช่นว่าในมหานครนิวยอร์กตอนนี้เขากำลังวางมาตรฐานซึ่งต่อเนื่องมาจากโควิดนะครับตอนโควิดเนี่ยร้านอาหาร ต่างๆในตึกแถวเนี่ยตายหมดครับถ้าปล่อยบอกว่าล็อกดาวน์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่รอดหรอกอย่างนั้นเนี่ยอย่าไปนั่งกินในร้านทำอาหารส่วนครัวต่างๆเนี่ยอยู่ในร้านแหละแต่ย้ายเอาโต๊ะเนี่ยมาอยู่ข้างนอกถามว่าอยู่ตรงไหนครับอยู่บนทางเท้าครับเพราะตอนนั้นการจราจรลดลงมากแล้วเนาะ คนเดินก็น้อยรถก็น้อยมาลงมาเลยในเลนจอดรถในบางส่วนของเลนของรถยนต์วิ่งเนื่องจากรถรถน้อยลงมากหรือว่าให้โต๊ะกินข้าวนะครับ มาอยู่บนทางเท้ามาอยู่บนพื้นผิวจราจรแล้วตอนนี้หลังโควิดครับเขากำลังวางมาตรฐานจะไม่กลับแล้วครับในหลายๆถนนอยู่ไปเลยเพราะมันสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชากรเมืองเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็ทำให้โควิดทำให้ถนนแล้วก็พื้นที่สาธารณะถูกตีความในอรรถประโยชน์ที่หลากหลายขึ้นสถานที่ทำงานครับหลังโควิดเราก็จะเห็นว่า แน่นอน work from home work from anywhere มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น office space ต้องการลดลงอย่างเช่นมหานครนิวยอร์กณเวลานี้หลังโควิดมาปีกว่าๆเนี่ย Office Space จากเดิมก่อนโควิดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้กลับมาใช้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งเดียวเพราะว่าผ่านโควิดมาสามปี work from home กันอย่างมีประสิทธิภาพไปแล้วนะครับ แต่ถ้ายังต้องมาทำงานมันก็จะมีแบบอุปกรณ์อัตโนมัตินะครับลดการสัมผัสมีเวลาเข้าออกการทำงานที่ยืดหยุ่นขึ้นนะครับอาจจะมี part time job จำนวนมากเพราะว่าไป work from home ได้ในบาง task ที่เขามีนะครับแล้วก็เข้าออฟฟิศเป็นบางวันเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเข้าห้าวันต่อสัปดาห์หรือหกวันต่อสัปดาห์อีกต่อไปแล้วลดการเดินทางในชั่วโมงเร่งด่วนลงจากวิธีการทำงานแบบนั้นออฟฟิศจะต้องมีระบบระบายอากาศแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้ดีแล้วก็แบ่งพนักงานออกเป็นช่วงเวลาในการทำงานโต๊ะประจำอาจจะไม่มีอีกต่อไปแล้วครับที่เราติดรูปครอบครัวรูปสถานที่ที่เราอยากไปเที่ยวมีตัวปฏิทินของเราเองมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวมีอุปกรณ์ของเราเองเป็นโต๊ะของเรานะครับ แต่ต่อไปเนี่ยจะไม่มีละ คุณจะเข้ามาออฟฟิศเวลาไหนคุณก็จองโต๊ะรวมไม่มีการทิ้งของเก็บไว้ถ้ามีการระบาดอีกสามารถทำ deep cleaning นะครับบนพื้นผิวของโต๊ะได้เลยเพราะไม่มีของ แล้วก็ซอกมุมต่างๆของของมาให้คุณหลบซ่อนเชื้อโรคหลบซ่อนได้นะครับ แล้วสิ่งที่ เป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งก็คือสวนสาธารณะสวนสาธารณะเนี่ยถ้าท่านยังจำภาพได้ณเวลานั้นไปขีดวงกันครับวงละสองเมตรแล้วก็มีระยะห่างกันบอกคุณไปใช้สวนสาธารณะคุณห้ามออกเกินพื้นที่นี้แต่กลับพบว่าไอ้สวนสาธารณะที่กรุงเทพมีอยู่นะครับสวนใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยเหลือประชาชนณเวลานั้นได้เลยเพราะทุกอย่างล็อกดาวน์ขนส่งมวลชนก็ไม่มี ห้ามออกไปไหนไกล เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนพบพบแล้วก็อยากได้ที่สุดคือสวนสาธารณะใกล้บ้าน แล้วในหลายๆเมืองครับสวนสาธารณะแล้วก็พื้นที่สาธารณะกลายเป็นองค์ประกอบที่ประชาชนเรียกร้องมากขึ้น มีกิจกรรมที่ มีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของชุมชนในเวลาวิกฤตได้เป็นอย่างดี แล้วเมืองหลังโควิดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วงระยะสั้นกับระยะยาวจะต่างกันยังไง ในช่วงระยะสั้นที่เราเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้เห็นแล้ว work from home กลายเป็น work from anywhere นะครับ ไม่ใช่แค่ บ้านอยู่ชานเมืองนั่งทำงานที่บ้านแล้ว ที่ทำงานอยู่กลางเมืองเดินทางมาได้ เพราะยังไงจะต้องเข้าออฟฟิศ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าไปทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกครับ แล้วก็ทำผ่านระบบออนไลน์ ต่อมาครับ พื้นที่ การใช้งานทุกอย่างต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นครับ บ้านใหญ่ขึ้น เพราะเรารับรู้แล้วครับว่าเราต้องยัดเอาห้องทำงานกับห้องเรียนลูกเนี่ยกลับไปอยู่ในบ้านในยามวิกฤตด้วย เพราะฉะนั้นคุณนั่งทำงานที่บ้าน คุณลูกคุณอาจจะต้องเรียนออนไลน์ที่บ้าน เพราะฉะนั้นบ้านจะมีขนาดใหญ่ขึ้นหลังโควิด คอนโดก็ต้องมี co-working space เพื่อเอาคนออกมาจากห้องรูหนูที่ซุกหัวนอนเพียงอย่างเดียว มาหาที่นั่งทำงานที่ไม่รบกวนคนอื่น รบกวนห้องข้างๆได้นะครับ การเดินทางในช่วง เวลาเร่งด่วนหายไปครับ แล้วอันนี้เป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่ง มหานครทั้งหลายที่มีระบบขนส่งมวลชนดีมากๆนะครับ แล้วก็มีความถี่สูงมาก รองรับคนในช่วงก่อนโควิดที่เดินทางไปทำงานแบบ face to face จำนวนมากเนี่ย ตอนนี้มีปัญหาครับ จำนวนผู้โดยสารลดลงอย่างหนักหลังโควิด เพราะว่าเขา work from home แล้ว กลายเป็นว่าระบบขนส่งมวลชนที่เคยมีประสิทธิภาพสูง มีประสิทธิภาพเกินกว่าความต้องการ และร้านค้าต่างๆที่เคยรองรับพนักงานออฟฟิศที่มาทำงาน on on-site นะครับ วันนี้ไม่ได้มาทำงาน on-site แล้วเจ๊งไปเยอะทีเดียวครับ ต่อมาครับ ในระยะสั้นเกิดอะไรขึ้นอีกชุมชนนะครับละแวกบ้านเนี่ยจะสมบูรณ์มากขึ้น เราจะเห็นคอนโดยุคหลังๆเนี่ยนะครับ กลายเป็นมี co-working space co-kitchen นะ co-creation มี co อะไรต่างๆเนี่ย co-living และอื่นๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นมากขึ้น เพราะว่าพยายามทำให้ภายในชุมชนของตัวเองเนี่ยมีความสมบูรณ์ในตัวเองมากขึ้น ร้านค้าในคอนโด ร้านค้าในชุมชน พื้นที่ภายในชุมชน เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่ามากขึ้นนะครับ ย่านพาณิชยกรรมสำนักงานการค้าการบริการเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าย้ายไปอยู่บนระบบออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ต่างๆที่เขาต้องการก็ลดลง คนรวยหนีออกจากเมืองครับ ส่วนคนจนติดอยู่ในเมือง เพราะว่าไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปไหนและงานยังอยู่ในเมืองที่ผมบอกว่า Service Job และ Dirty Job ที่ขับเคลื่อนเมืองเนี่ยมันต้องทำ on-site กับต้องอยู่ในเมือง แล้วในระยะยาวมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในระยะยาวเขาคาดการณ์ว่า คนจะต้องเท่ากันมากขึ้นครับเพราะโควิดจะทำให้เราเห็นแล้วว่าไม่ว่ายากดีมีจนเขามีบทบาทหน้าที่ต่อ ชีวิตเมืองต่อฐานเศรษฐกิจต่อสังคมไม่ไม่ด้อยกว่ากันเพราะฉะนั้น เราจะให้ความสำคัญกับกลุ่มคนด้อยโอกาสในฐานะผู้ขับเคลื่อนเมืองมากขึ้นนะครับต่อมาครับจะต้องย้อนกลับมาบูรณะฟื้นฟูพื้นที่ตรงกลางเมืองที่จะเสื่อมโทรมลงเพราะว่า คนไม่ต้องเข้ามาทำงานกลางเมืองแล้วเนี่ยจะทำยังไงกับสำนักงานที่ว่างอยู่หลายๆที่ครับเปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัยหลายๆสำนักงานเปลี่ยนบางส่วนเป็น หอพักสำหรับ นักนักเรียนนักนักศึกษานะครับที่ขาดแคลนพื้นที่ใกล้โรงเรียนอยู่ในเมืองนะครับก็มีต้องมีการปรับปรุงพื้นที่เหล่านี้เพราะว่า แหล่งงานและแหล่งพื้นที่พาณิชยกรรมที่เคยรุ่งเรืองเนี่ยถูกการกระทำออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาลดพื้นที่ลงนะครับต่อมาครับโครงสร้างพื้นฐานและบริการต่างๆเนี่ย ที่เป็นการฟุ่มเฟือยเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มละคุณอยากได้โครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่ามาตรฐานเนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่มเพราะว่า มันมีบริการสาธารณะโควิดเนี่ยเห็นเลยว่าต้องย้อนกลับมาสู่การรักษาพยาบาลสาธารณะโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะโดยส่วนรวมมากขึ้นนะครับ เขาคิดว่าอีกประเด็นหนึ่งคือเมืองขนาดกลางและเมืองขนาดเล็กจะต้องโตขึ้นเพื่อรับปรากฏการณ์หลังโควิดคือการกระทำออนไลน์เนี่ยครับทำให้กิจการบางประเภทเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเสียค่าเช่าแพงๆนะครับเสียค่าที่ดินแพงๆในพื้นที่เมืองอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสของเมืองขนาดกลางขนาดเล็กอาจจะมีต่อมาครับโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นเมื่อกี้พูดถึงโครงสร้างพื้นฐานฟุ่มเฟือยนะครับแต่โครงสร้างพื้นฐานจำเป็นเนี่ย แตกต่างจากฟุ่มเฟือยเลยฟุ่มเฟือยทั้งหลายเนี่ยต้องแบบชาร์จเต็มที่ครับใครทำคนนั้นจ่ายยิ่งแพงแต่โครงสร้างพื้นฐานจำเป็นในอนาคต จะต้องเข้าถึงทุกคนแล้วก็ราคาถูกหรือว่าใช้ฟรี ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ นักพัฒนาเมืองในโลกได้พูดถึงตั้งแต่มีโควิดแล้วก็หลังโควิดเราจะเห็นว่าเขาคาดการณ์อนาคตของโลกอย่างไรแล้ว เราก็เชื่อว่าวิกฤตเนี่ยจะกลับมาในวงรอบประมาณของมันครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีจะเป็นโรคระบาดจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจเป็นวิกฤตพลังงานก็ตามทีมันจะวนกลับมาอีกครั้งเราจะต้องรับมือกับมันให้ดีขึ้นกว่ารอบที่แล้ววันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับผลกระทบของคนเมืองที่ได้รับจาก COVID-19 แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ